ทุกคนทุกคนตลาดนัดวันอาทิตย์มาแล้ว โอ้ยเขามากันไวฮะ นะฮะเมืองหาดใหญ่ก็บางตลาดนัดก็เริ่มเปิดบางตลาดก็ยังเปิดไม่ได้แต่ก็มากันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี นี่ฮะ ถนนที่แบบว่า มียังเก็บไม่เสร็จแต่แม่ค้าก็อยากขายบางคนมาจากพัทลุงเลยนะ เพื่อจะมาขายที่ตลาดนัดหาดใหญ่ในแห่งนี้ทุกคน นี่ฮะ น้องต้นข้าวจะมาผ่านเส้นนี้เหมือนกันนะ ด้านหน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาต้องผ่านทางนี้เออ แต่มันเดี๋ยวนี้มันก็มีถนนตัดใหม่ออกไปทางนู่นนี่นั่นด้วยมีขนุนด้วยทุกคน เนี่ย เนี่ยฮะกล้วยเกย นี่คุณลุงจะมีกล้วยหินน้อยหน่า นะฮะน้อยหน่าเก็บแต่แบบน้อยหน่าบ้านนี่ฮะ มันขี้หนูทุกคน มันขี้หนู ที่ไปแกงนี่ลูกละมุดละมุด
ละมุดชิมได้นะ
โลเท่าไหร่นั้น
ห้าสิบ
โลห้าสิบทุกคนแต่ถ้ามะมุดจะเหมือนมะม่วงอะค่ะแต่แรงๆหน่อยแบบดิบเอาไปแกง แกงแกงใต้อร่อย จิ้มน้ำปลาหวานก็ได้เป็นมะมุดลูกมุด แต่นี่ละมุดลอลิงคนละแบบกันเนาะ เห็นไหมก็มากันเยอะนะ โอ้ เป็นอาทิตย์แรกเลยที่น้ำ เริ่มทำความสะอาดแล้วก็ คนเยอะนี่ซอยนี้ก็ใหญ่ค่ะ เห็นไหมเราไปซอยตรงแล้วกันเนาะ นี่ฮะออกถนนเพชรเกษม ที่เป็นวัดหาดใหญ่ในทุกคน โอ้ยแกงหยวกกล้วย มัสมั่นแกงแก้วตา สับปะรดฟักทอง มะม่วงหาวมะนาวโห่เราอยากหามะเหมี่ยวทุกคน มะเหมี่ยว นี่ฮะยังเก็บไม่เสร็จแต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าเขาก็พร้อมขายอะทุกคน ว้ายขนมโดนนี่ไงหายาก
มันมันว่านมพิมพ์มันว่าเจ้านมพิมพ์ ไม่มีนมพิมพ์ลูก
ไหนดูดูโชว์โชว์โชว์ อันเท่าไหร่นี้
ยี่สิบจ้า
ใส่ไข่เนาะ
ใส่ไข่คะ
ขนมดอกโดนทุกคนหากินยากอยู่นะ นี่ฮะบรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์ ที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจที่สุด นี่ขนมดอกโดนนะฮะเป็นขนมประจำเมืองหาดใหญ่อีกแบบหนึ่งที่หากินยากนะพี่เนาะ
จ้า
แต่พี่ไม่ทำขนมพิมพ์บ้างเหรอ
ขนมพิมพ์ทำค่ะ แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ยังมีไม่พร้อมไม่พร้อม
อ๋อแต่ใช้น้ำตาลโตนดไหมอะ
ใช่ค่ะ
อร่อยนะใช้น้ำตาลโตนดนี่ฮะ
น้ำตาลโตนดจ้ะ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายไปลวกอุ้ยหอมอ่ะพี่ขนาดแป้งยังหอมเลยอ่ะ
ตอนนี้ ขาย ขายอย่างเดียวก่อน ขนมพิมพ์หยุดไว้ก่อนกับขนมดอกโดนธรรมดา
เออ นั่นแหละนั่นแหละเออ
มันไม่มีของจะขาย
ใช่ใช่
นี่พี่ไปหาของหอยโข่งนู่แป้งเมื่อวาน
หายากเนาะวัตถุดิบเออน้ำท่วมไง
ได้มาห้าโล น้ำท่วมหมด
นั่นกองขยะยังเก็บไม่เสร็จเลยทุกคนแต่ตลาดนัดที่ว่าตรงเนี้ยเป็นตลาดนัดที่ว่าใหญ่ที่สุดของวันอาทิตย์ก็ได้นะเพราะว่าของเยอะของน่ากินอย่างเงี้ยค่ะที่หอมน้ำตาลโตนดมากเลยพี่จ๋า
ตลาดนัดพ่อพรหม
หอมไข่หอมน้ำตาลโตนดของแท้ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนเวลาเราซื้อไก่ทอดหาดใหญ่อะต้องมีหอมแดงทอดสดๆโรยบนข้าวเหนียวให้เราแต่ถ้าเป็นหอมกรอบที่ใส่จากออกจาก
นี่ก็ใส่มะพร้าวอ่อน
อ่ามะพร้าวอ่อน แม่กำลังบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีไก่ทอดหาดใหญ่อะ ใช้หอมแบบเทจากถุงมันไม่อร่อยจ้ะ มันต้องทอดสดๆแบบอย่างเงี้ยหอมใช้น้ำตาลโตนดเนี่ยค่ะขนมดอกโดนทุกคน
ค่ะ เอาเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์หาดใหญ่ในนะเขาคอหงอยู่ด้านหน้าจำได้ไหมเรานั่งรถสองแถวไปไปลงที่ตลาดกิมหยงเดินไปวัดฉู่ฉางไปช่องเขาจนไปถึงมอทุกคนทะลึงตะลึงมากว่าเดินไปได้ยังไงไกลอย่างนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆถ่ายคลิปไป ทุกคน อ๋อดูสิ ปลาส้มมีไหมปลาส้ม อืม นี่ค่ะยังเปิดไม่เต็มรูปแบบนะจ๊ะ นี่ค่ะน้ำเข้าน้ำ แต่พ่อค้าแม่ค้าก็อยากขายเพราะว่าขายเท่าที่แบบเปิดได้ก่อน บางส่วนแต่ขนมดอกโดนเนี่ยถ้าใครไปซื้อแถวสถานีรถไฟหาดใหญ่นะจะชิ้นละสิบบาทสิบห้าบาทเองทุกคน แต่ตรงนี้มันคนละพื้นที่ไง เขาก็ขายยี่สิบหอมอร่อยถ้าถ้าใช้น้ำตาลโตนดอร่อยทุกอย่างทุกคนขนมปัมขนม พิมพ์ ขนมดอกโดน เนี่ยน้องต้นข้าวต้องมาเดินแบบนี้ จะได้กินของแซ่บๆอร่อยอร่อย นี่ขนมไข่หาดใหญ่ก็ดังนะ นี่ขนมถังแตกแบบ อย่างเงี้ยน่าทาน เนี่ยทุกคน เลิศไหม ทุกซอกซอยซ้ายขวาแต่บางอันก็ยังเปิดไม่ได้แบบนี้ ลูกตาลก็มีจ้ะลูกตาลสด นี่ฮะ เห็นไหมยังไม่เสร็จเลยตลาด ร้านนี้เขาจะแบบขายน้ำสับปะรดอร่อยมากแล้วก็มี เอ่อกล้วยกล้วยน้ำว้าชุบ ชุบแป้งอร่อยมากเป็นกล้วยหวานเขาเรียกว่ากล้วยหวาน ว้ายเราเจอขนมปังทุกคน
มาสิบบาทค่ะ
ขนมปังอ่ะ
ค่ะขนมปังพัทลุงค่ะโต๊ะมันจะไม่มี
อ๋อขนมปังพัทลุงมาขายถึงนี้เลยทุกคนไม่มีเป็นชิ้นเหรอจ๊ะวันนี้ นี่ทำเป็นน้ำจากน้ำตาลโตนดเลยนะสีแบบนี้น่าทานแล้วก็อร่อย นะฮะ นี่ครับทุกคนจ๋าอุ้ยลูกมะมุดนี่มะมุดเดี๋ยวพาไปดูมะมุดจ้ะ นี่มะมุดทุกคนอันนี้เป็นข้าวเม่า มะมุดนะทุกคนอุ้ย
อยู่ในรูไง
อุ้ยมะขาม ลอยแก้ว นี่ขนมเจาะหูเวลาเดือนสิบชิงเปรตก็จะมีขนมเจาะหูขนมลา เราตามหามะเหมี่ยวก็ไม่มีเนาะ ชมพู่มะเหมี่ยว แต่มาซอยนี้แล้วกันอาจจะมี โอ้ยเห็ดก็มี เนี่ยฮะทุกคน ขวามือจะเป็นครัวบางรักเป็นร้านอาหารที่แบบดังมากในหาดใหญ่นะ เพชรเกษมยี่สิบเก้าทุกคน อุ๊ยยังไม่เสร็จเลยเห็นไหม แต่ก็ตลาดนัดก็ดำเนินไปบางส่วน นี่ฮะร้านครัวบางรักยังไม่เปิด นี่ครัวบางรัก นี่ทุกคนยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำนะ อุ้ยกล้วยอะไรเนี่ยทุกคน มีกล้วยอะไรอ่ะ นี่มันขี้หนูที่ยังไม่ปอก นี่ปอกแล้ว ตอนนี้ก็เข้าขายข้าวมันไก่แล้วจ้ะ ว้าวเจอทุเรียนเทศทุเรียนน้ำทุกคน
อะไรน้องจ้า
ทุเรียนอะไรนั้น
กะลูกเรียนเหรอลูกที่บาทพ่อตะกะ
ลูกสิบบาทเหรอ
ลูกละสิบบาท
เอาลูกนั้นน่ะลูกขวามือไหมสักลูกนั้นนั่น
ลูกเนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนดังมากเลยเนาะ
ไอ้ไอ้นี่นี่กันทุกกันมันไอ้นี่ได้ไม่ทุกไงอ่ะ
เออ โอ้ย
เอาลูกเดียวเหรอ
จ้ะ โอ้ป้าก็มีมันขี้หนูด้วยทุกคน มีทั้งแบบปอกแล้วไปแกงส้ม
หลักเดียวเดี๋ยวพ่อแม่ก็ดิ
อันนี้แบบยังไม่ปอก แต่ป้าปลูกเองไหมนั้นทุเรียนน้ำมันทุเรียนเทศ
ที่บ้านที่บ้านมันมีที่ต้น
ที่บ้านเลยนะอุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังหายากมากเพราะว่าเมื่อก่อนดังมากเขาบอกต้านมะเร็งไง คนก็แห่ซื้อกันแล้วตอนหลังก็บอกว่า มีข่าวว่าอย่าไปกินเยอะอย่างนั้นอย่างนี้คนก็เลยแบบเงียบไปเลย มาบ้าใบอะไรนะ อื้อจือเหลียงอะไรบ้าอะไรนะอะไรที่มันขมๆแทน นี่ฮะ ค่ะ อ๋อแกงไตปลา ข้าวเหนียวกลอยรู้จักไหม โอ้ยมะนาว เนี่ยหาขายกันโล่งๆแบบนี้บ้าง เพราะหลังน้ำท่วมนี่สัปดาห์แรกเลยอาทิตย์แรกวันที่เจ็ดธันวา ตกลงพรุ่งนี้น้องต้นข้าวเดี๋ยวเขาคงค่อยๆปล่อยออกมาเนาะ มันจะปิดไว้ทำไมบอกไปเลย คนเขาจะได้ตามถูกนะน้องต้นข้าวทีมงานเธอต้องอย่าอ่อนประชาสัมพันธ์ อะไรบอกได้บอกจ้ะ นะ โอ้ปลาหมึกก็มี หลังน้ำท่วมสินค้าก็อาจจะแพงนี่ฮะ สภาพตลาดนัดวันอาทิตย์ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นตลาดนัดทุกเช้านะครับทุกวันทุกเช้าเลยเป็นวัดหาดใหญ่ใน เป็นตลาดนัดนะฮะ เรียกว่าถ้าเป็นทุกวันอาทิตย์จะทางนี้แต่ทุกทุกเย็นก็ทางนี้เหมือนกันก็เป็นเส้นที่เราเดินออกมาที่มีเซเว่นเมื่อกี้ ถึงบอกกับน้องต้นข้าวถ้ามาเส้นนี้ผ่านแน่นอน มีสองแถวนะฮะ จากสนามบินจะไปมอไปเซ็นทรัลเฟสติวัลตลาดกิมหยงสิบบาท ถูกมาก นะฮะ นี่ทุกคนตลาดนัดวันอาทิตย์เห็นไหมหอยเสียบก็มี อ่านี่เป็นถนนเพชรเกษมไง ที่เราบอกว่าเลี้ยวซ้ายไป สนามบิน สนามบินสิบกว่ากิโลเลี้ยวขวาไปตลาดกิมหยงว้ามะม่วงเบา มะเหมี่ยวไม่มีทุกคน อ้อยก็มีนะ นี่ฮะฝั่งนู้นเห็นไหมหลังคาวัดหาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดจำง่ายๆว่าอยู่หลังธนาคารออมสิน ส่วนตลาดนัดวันทุกเช้าวันจันทร์ที่หน้าวัดหาดใหญ่ในก็อยู่ฝั่งนู้นจะเป็นซอยเข้าวัดไป พริกกะเหรี่ยงทุกคน พริกจินดาก็มี มะม่วงเบาโลเท่าไหร่ครับ
มะม่วงเบาโลหกสิบค่ะ หกสิบบาทมะม่วงเบาโลหกบาท
เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยวันนี้ยังบางตากันอยู่นะตรงนู้นก็มีขายกล้วย หมากผลไม้ นะครับเนี่ยเส้นด้านนู้นน่ะที่น้องต้นข้าวจะมานั่งถ้าน้องต้นข้าวมาสองแถวทีมงานพามาเส้นนั้นนะก็จะผ่านตรงนี้อันซีนค่ะ เห็นไหมสองแถวสีน้ำเงินนั่นแหละ เออที่จะไปมอ นะครับแล้วก็ไปเซ็นทรัลไปกิมหยงสิบบาท โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ลงไปก่อน เดี๋ยวเราไปมอดีไหม ไปกินชาชักที่อร่อยที่สุดไว้มะม่วงเบาสุกทุกคน นี่ สุกแล้ว
ถูกแล้ว
ขายไงอ่ะ
ถูกแล้วขายไงโลโลเท่าไหร่
ขอได้ไหมลูก ขอได้ไหมลูกเดียว
เออเอาได้เอาได้เอาได้
นะ
เอาเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
กะเอาเลยเอาเลย
ปกติป้าขายตรงนี้ประจำไหม
เนี่ยขายตรงนั้นประจำ
ที่มาอุดหนุนวันหลังเพราะว่าอะไรเราซื้อไปแล้ว
ค่ะได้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 
ของป้าโลเท่าไหร่
ขายสี่สิบบาท
โลสี่สิบ
ไว้ตายแล้วทุกคน
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่าซื้อหนึ่งโลขายสามสิบ
เหรอ
เอา
อืม
ไปกินได้
ถ่ายยาก
ขายสี่สิบนะแต่ว่าซื้อหนึ่งโลขายสามสิบ
ไปถ่ายป้าก่อนถ่ายโปรโมทให้ ว้ามัน มันอัดไปอยู่ทุกคน เมื่อกี้ก้มดินอย่างเงี้ยมันถ่ายอยู่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราซื้อตรงนู้น
มันสุกแล้วเลยอันนี้มันยังไม่สุก
ไม่ของของน่าจะมาซื้อของป้าโลสี่สิบตรงนู้นโลหกสิบเนี่ยเมื่อกี้แก่ด้วย
เออได้ได้
ขอโทษทีเมื่อกี้ถ่ายถ่ายเท้าฮะถ่ายดินนี่ฮะนานๆจะเห็นมะม่วงเบาสุกเนาะ สุกแล้วมันจะหวานเหมือนกันนะป้าเนาะหวานหอม
เสืออย่าติดกันนู่นนะอย่าน้ำกัน
ไปมาอุดหนุนป้าตรงนี้เลย อ่า นี่ทุกคนบรรยากาศชุมชนหาดใหญ่ในอันซีนจ้ะ อ่าเห็นไหมเจอป้าใจดี ค่ะน่ารักไหมน่ารัก เห็นไหมมะม่วงเบาขนาดติดติดกันยังขายราคาต่างกัน อีกเจ้าหนึ่งหกสิบอีกเจ้าหนึ่งสี่สิบทุกคน รู้งี้มาซื้อของป้าก็ดีเนาะเห็นไหมเราได้มะม่วงสุกมามะม่วงเบาสุกหายากมากหอมหวานทุกคน เดี๋ยวจะไปกินจะไปรีวิวให้ดูนะโอเคไหม ฝั่งนู้นก็บอกมีรถวิ่ง ฟรีจากกระทรวงคมนาคมแต่นานๆมาทีโคตรเบื่อเลย อยากถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูไง โอเคเนาะ จะเจอกัน อี พี หน้าเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็เจอน้องต้นข้าวกันนะ ดูซิว่าจะได้เจอไหม